ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวสำหรับคนรักบ้าน ซึ่งก็คือทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ HomePro Super Expo แจกหนักแบบรักโลก หก วันเท่านั้นค่ะชวนคุณผู้ชมสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะรับส่วนลดรวมมูลค่าสูงสุด สองพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ลุ้นรับโชคใหญ่แบบรักโลกจัดเต็มกว่า สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ ลุ้นรับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สาม มีสิทธิ์ติดตั้ง Home Solar Rooftop หนึ่ง เฟส สาม กิโลวัตต์ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อี เอ็ม รุ่น Legend ด้วยนะคะ ซุปเปอร์คุ้ม ห้า ต่อกันไปเลยค่ะ พิเศษสำหรับสมาชิกโฮมการ์ด ต่อที่ หนึ่ง คือ Super Deal สินค้าลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ สอง Super Cashback นะคะ และคูปองรับเงินคืน และคูปองส่วนลดรวมสูงสุด หนึ่งแสนสองพันสามร้อย บาท คืนเข้า HomePro Wallet นะคะ แล้วก็ต่อที่ สาม Super Discount ลดแล้วรับเพิ่มสูงสุด สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกโฮมการ์ดและบัตรเครดิต HomePro Visa Platinum ค่ะ ต่อที่ สี่ Super Brand ค่ะ ลดเพิ่มสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อช็อปสินค้าที่ร่วมรายการครบตามเงื่อนไข และสุดท้ายต่อที่ ห้า Super Point แลกคะแนนเท่ายอดซื้อลดเพิ่มสูงสุด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะช็อปสนุกลุ้นมัน หก วันเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมนี้นะคะ ที่ HomePro ทุกสาขาทั่วประเทศและทางออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมโปร ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ ไป